Hello to everyone. Welcome to my channel. สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำทับทิมกรอบทำจากบัวหิมะ กรุบกรุบกรอบกรอบแสนอร่อย และมีประโยชน์มากมาย และก่อนจะไปดูขั้นตอนและวิธีการทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปถึง หนึ่งพัน ซับด้วยครับ ขอบคุณครับ ไปดูกันเลยครับ เมื่อเราเตรียม ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำบัวหิมะของเรามาปอกเปลือกออกให้หมดนะครับ แล้วนำลงแช่ในน้ำเกลือ น้ำเกลือจะช่วยล้างยาง แล้วก็ทำให้บัวหิมะของเราไม่ดำครับ หลังจากนั้นเราก็นำบัวหิมะของเรามาหั่นเป็นชิ้นๆ บัวหิมะเราสามารถทานสดๆ หรือนำไปทำต้มจืด แล้วก็นำมาทำทับทิมกรอบก็อร่อยครับ พอได้แล้วเราก็จะมาหั่นบัวหิมะของเราเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ ขนาดแล้วแต่ตามความต้องการเลยครับ พอได้แล้วก็นำลงแช่ในน้ำเกลือเพื่อไม่ให้บัวหิมะเราดำนะครับ แล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของสีนะครับ ผมใช้น้ำหวานเฮลบลูบอย ส่วนเพื่อนๆจะใช้สีผสมอาหารหรือว่าดอกอัญชันหรือว่าใบเตยก็ได้หมดครับ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ด น้ำนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมแป้งเพื่อที่จะนำบัวหิมะของเรา ลงมาคลุกในแป้งมันนะครับ ก็คลุกคลุกเคล้าเคล้าคลุกจนแป้งมันเคลือบ บัวหิมะของเรานะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะนำ บัวหิมะที่คลุกกับแป้งมันใส่ใน กระชอนตาถี่แล้วก็เขย่าเขย่าแป้งส่วนเกินออกให้หมดนะครับ แล้วเราก็จะนำลงไปต้มในน้ำที่เดือดกันครับ เทลงไปในน้ำเดือดๆแล้วเราก็คนนะครับ เพื่อไม่ให้ บัวหิมะของเราติดกันครับ ต้มไปเรื่อยจน บัวหิมะของเราลอยขึ้นก็แสดงว่าสุกแล้วครับ แล้วเราก็ตักออกมาแช่ในน้ำเย็นครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็มาทำน้ำกะทิกันครับ ผมใช้กะทิกล่องหนึ่งกล่องนะครับ เพื่อนๆจะใช้กะทิสดก็ได้ครับ ผมเพิ่มใบเตยเพื่อเพิ่มความหอม เติมเกลือเล็กน้อย ใส่น้ำตาลสี่ช้อนความหวานเพิ่มเติมได้ครับ เราไม่ต้องการให้กะทิเราเดือดมากครับ แค่เดือดปุดๆเท่านี้ก็ได้แล้วครับ แล้วก็ได้เวลาความอร่อยแล้วครับ ตักลงแก้วหรือว่า ถ้วยชาม ได้หมดครับ แล้วเราก็มาเติมน้ำกะทิที่เราทำไว้ครับ ราดลงไป มากน้อยตามชอบเลยครับ แล้วผมก็จะเพิ่มความหอมด้วยงาคั่วครับ เสร็จแล้วครับ ทับทิมกรอบบัวหิมะ และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปถึง หนึ่งพัน ซับด้วยครับ อย่าลืมดูให้จบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ได้เวลาทานแล้วครับ หอมงา หอมใบเตย หวานกลมกล่อมกำลังดีครับ ลองไปทำทานดูนะครับ อร่อยครับ ได้สุขภาพด้วย